ช่วงนี้ใครที่กำลังมี plan จะไปเที่ยวภูทับเบิกเนี่ยต้องแวะไปที่ไร่ฟาร์มแกะกันนะคะทุกคนแกะที่นี่น่ารักมากตัวอ้วนน่ากอดสุดๆสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ไร่ฟาร์มแกะภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ที่นี่จะเสียค่าเข้าผู้ใหญ่คนละ100
สุด บูน
บาทเด็ก 80 บาทส่วนแครอทอันนี้ชามละ 40 บาทค่ะพอชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เข้าไปลุยด้านในกันเลยค่ะพอน้องแกะเห็นเราถือถ้วยแครอทมาเนี่ยก็มาลุมกันใหญ่เลยแต่ละตัวเนี่ยฉลาดมากถ้าในถ้วยเรามีแครอทนะคะเขาจะวิ่งตามตลอดไม่แต่ถ้าเราหงายถ้วยให้เขาดูนะคะแล้วบอกว่าหมดแล้วไม่มีแล้วเขาจะไม่ตามเลยค่ะคือฉลาดมากจริงๆแล้วบ้านไหนที่พาเด็กเล็กมาด้วยเนี่ยต้องระวังจริงๆนะคะเพราะว่าน้องแกะที่เนี่ยเขาจะกระโจนใส่เราแบบไม่ทันตั้งตัวอย่างแอมเนี่ยก็โดนไปหลายดอกเลยค่ะถ้าเป็นเด็กเนี่ยบางทีก็อาจจะหงายท้องได้เลยนะดิฉันก็ใช้วิธีการถ้าน้องจะเริ่มกระโจนใส่ฉันเนี่ยก็หันหลังเอาก้นดันนางไปเลยจ้าถ้าเราจะตั้งใจป้อนแครอทน้องแกะแต่ละตัวเนี่ยรับรองเลยว่าไม่ได้แน่นอนค่ะเพราะว่าน้องจะกระโจนใส่เราแบบมารุมมาตุ้มแบบนี้ที่นี่เป็นฟาร์มแกะที่อยู่บนยอดเขาวิวดีมากไม่ใช่แค่ได้แวะมาให้อาหารแกะเท่านั้นนะคะเรายังได้ถ่ายรูปสวยๆวิวดีแบบนี้กับน้องแกะด้วยแล้ววันที่เราไปเนี่ยก็มีน้องอาราปาก้า2ตัวนี้ที่เพิ่งจะมาเป็นวันแรกค่ะน้องขี้กลัวสุดๆเลยเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะคะถ้าเราเริ่มเข้าใกล้เนี่ยเขาจะหันหน้าหนีทันทีค่ะแกะที่นี่เขามีตั้งแต่ไซส์ใหญ่ไปจนถึงไซส์เล็กนะคะพี่เขาบอกว่าน้องตัวเล็กเนี่ยเราสามารถอุ้มขึ้นมาถ่ายรูปได้เลยแต่ก็อาจจะต้องถนอมน้องนิดนึงนะคะตอนที่เราไปเนี่ยน้องหลับอยู่เลยไม่กล้าอุ้มขึ้นมาค่ะส่วนน้องแกะตัวสีน้ำตาลตัวเนี่ยที่วิ่งอยู่เนี่ยชื่อน้องโคล่าค่ะน้องน่ารักมากเหมือนน้องหมาเลยค่ะทุกใครที่มี
ค่ะ แต่ พัก จริง ตัว นะ นี้ ด้วย เลย ค่ะ แต่นะ ค่ะ คน
plan จะไปเที่ยวภูทับเบิกเนี่ยอย่าลืมแวะไปที่ไร่ฟาร์มแกะกันนะคะจะอยู่ขาขึ้นภูทับเบิกเลยไปเล่นกับน้องกัน